สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยหนูน้อยตาวิเศษกันนะคะ เรื่องการจัดการขยะที่ถูกวิธีค่ะครูแหม่มมีคลิปวิดีโอการจัดการขยะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่การปฏิเสธการใช้พลาสติกครั้งเดียวทิ้งของคนไทย แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ที่น่าตกใจคือมีปริมาณขยะเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้า หรือจากวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ตัน เป็น หกพันสามร้อย ตัน ซึ่งสาเหตุหนึ่งมาจากมาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ มีการสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์มากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าจำพวกอาหารและเครื่องดื่ม จึงทำให้ขยะจำพวกพลาสติกมีปริมาณมากขึ้น เช่น ถุงพลาสติก และกล่องโฟม ปัญหาดังกล่าวจะหมดไป หากทุกคนหันมาปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวัน จะได้ลดการสร้างขยะ ช่วยกันแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม และประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้วย โดยเริ่มจากการแยกขยะก่อนทิ้ง แล้วนำไปทิ้งในถังให้ถูกประเภท ก็จะช่วยให้การกำจัดนั้นทำได้ง่ายขึ้น หนึ่ง ขยะเศษอาหาร เช่น เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเขียว เพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมัก สอง ขยะรีไซเคิล เช่น แก้ว พลาสติก และกระดาษ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิล และนำกลับมาใช้ใหม่ สาม ขยะทั่วไป เช่น โฟม และถุงพลาสติก ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อจะนำไปถูกฝังกลบ เพื่อย่อยสลาย สี่ ขยะอันตราย เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ และเข็มฉีดยา ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีแดง เพื่อจะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี และการจัดการขยะด้วยหลักสามใช้ หรือ สาม อาร์ ง่ายๆ ตามนี้เลย หนึ่ง Reduce คือการใช้น้อยหรือลดการใช้ จากการใช้ถุงพลาสติกหรือโฟม มาใช้ผ้าหรือกระเป๋าแทน สอง Reuse นำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ นำขวดแก้ว ขวดพลาสติก มาดัดแปลงเป็นของใช้ภายในบ้าน สาม Recycle นำวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ มาแปรรูปโดยกรรมวิธีต่างๆ กิจกรรมที่ช่วยลดขยะในชุมชนหรือโรงเรียน และยังช่วยสร้างรายได้ให้อีกด้วย นั่นก็คือกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล ธนาคารขยะรีไซเคิล เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนขยะรีไซเคิลเป็นเงินสด หรือบันทึกลงในสมุดโรงเรียนหรือชุมชน จึงทำให้เรารู้จักคุณค่าของขยะและการออมอีกด้วย เมื่อเรารู้จักการขยะให้ถูกวิธีแล้ว ก็ต้องนำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มาช่วยกันกำจัดขยะให้ถูกวิธีกันนะคะ เพื่อโลกอันสดใสของเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ดูการจัดการขยะที่ถูกวิธีกันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า เราควรที่จะคัดแยกขยะก่อนนำขยะไปทิ้งนะคะ เพราะขยะบางชนิดสามารถทำลายได้ง่ายค่ะ บางชนิดก็มีวิธีการที่ยุ่งยากในการทำลายนะคะ บางชนิดก็สามารถนำกลับมารีไซเคิลใช้ใหม่ได้นะคะ เหมือนกับที่โรงเรียนของเรามีธนาคารขยะที่คุณครูพาเด็กๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรณรงค์ ให้มีขยะน้อยลงโดยการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปการจัดการขยะที่ถูกวิธีในแบบของเด็กๆเอง และส่งรูปมาที่ไลน์กลุ่มห้องนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณแม่มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แยกขยะแล้วมันจะดียังไง ทำไม ทำไมเราควรใส่ใจแยกขยะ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  ขยะทิ้งแล้วไปไหนทิ้งทิ้งกันไปเคยรู้หรือเปล่า ขยะจากบ้านของเราไปสุมกันเป็นภูเขาลูกใหญ่ ต้องกบต้องฝังแล้วรอวันย่อยสลาย ขยะก็มีมากมายต้องย่อยสลายเป็นร้อยร้อยปี แยกขยะเอาไว้ซาเล้งเก็บไปแล้วไม่ต้องคุยต่อ ขยะไปไวไม่ต้องรอซาเล้งขายต่อได้ถูกที ไปบดไปล้อมไปรีไซเคิลใช้ใหม่ก็ดีเผาเป็นเชื้อเพลิงก็เข้าที ขยะจึงมีค่าเหมือนทองคำขวดแก้วพลาสติกโลหะเฮ้ยเฮ้ยอย่าแยกรวมเอาไว้ ขยะอันตรายก็แยกไปขยะอื่นยัดใส่รวมกันไปเลย แยกขยะเพื่อลดขยะลงไปและขอเชิญคนไทยมารวมใจช่วยขยับ ขยับ ขยุบขยิบขยับมาแยกขยะ แยกขยะกันด้วยนะครับ